ก็เรียบร้อยครับ ได้เกล็ดปลาที่ดู สวย ให้ได้เถาใหม่ ที่ดูสดใสพร้อมกับเพิ่มปุ๋ยครับ ไนโตรเจน สูงๆหน่อยนึงให้เขาไป ไม้ประดับสวยๆฟอกอากาศได้ด้วย สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาเรียนรู้วิธีการดูแลเดฟเกล็ดปลาครับ เมื่อเราปลูกเดฟเกล็ดปลาได้สักระยะหนึ่ง เขาก็จะโทรมนะครับ เรามีวิธีการดูแลและก็ปรับปรุงเขายังไงเพื่อให้เขากลับมา ดูสวยสดใสเดฟเกล็ดปลาแรกๆก็สวยนะครับ ใส่ทางแขวนลักษณะนี้พอสักพักหนึ่ง เถาเขาก็จะ แห้งเหี่ยวและก็แก่ถ้าเราไม่บำรุงปุ๋ยนะครับอาจจะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยละลายช้า ใส่ลงไป เขาก็จะ แตกยอดใหม่งามลักษณะนี้แต่ในส่วนข้างในเห็นไหมครับ เถาเก่าๆเขาก็ยัง แก่แล้วก็ค่อนข้างจะโทรมอยู่เถาเก่าลักษณะนี้เราก็เอาไป ชำแล้วก็ขยายต่อได้ไม่สวยครับมันจะทำให้มองดูแล้ว เอาออก แล้วก็ตกแต่งเพิ่มปุ๋ยเพิ่มดินให้เขา ก็จะเป็น กระถางเดฟเกล็ดปลาที่ดูสวยงาม ใหม่ เห็นไหมครับ เราตัดแต่ง เถาเก่าออกหมดแล้วนะครับในกระถางหนึ่งก็จะเหลือ กิ่ง ยอด ใหม่ลักษณะนี้เหลือไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือแต่ยอดใหม่ๆที่พร้อมที่จะ ยาวต่ออีก อย่างนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้รู้สึกว่าจะดินน้อยไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย เพิ่มเข้าไปอันนี้ ตัดออกหมดแล้ว อันนี้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราเพิ่มดินแล้วก็เพิ่มปุ๋ย ให้เขา เมื่อเขาอยู่ในกระถางนะครับ ขีดจำกัดในการที่จะได้รับสารอาหารนี่ แน่นอนครับย่อมมีน้อยเราต้องคอยดูแลนะครับเราก็จะให้ปุ๋ยไนโตรเจน 46% นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มปุ๋ย ให้เขานะครับ เพิ่มไนโตรเจนเข้าไป เดี๋ยวก็ให้ทีนิดๆนะครับไม่ให้เยอะนะครับนิดเดียวก็ใส่เข้าไปหน่อยนึง โรยลงไปแค่นี้เองครับแล้วก็รดน้ำ เหลือก็จะเป็นดินครับ ดินที่เราเอา ขุยมะพร้าวผสมลงไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ มีดินสักหน่อยนึง แล้วก็ขุยมะพร้าวเติมเข้าไปเพื่อให้อุ้มน้ำเวลาเรารดน้ำ จะได้ไม่แห้งมาก ก็เรียบร้อยครับ การตกแต่ง กระถางแขวนของเดฟเกล็ดปลานะครับ ได้เกล็ดปลาที่ดู สวย สดใสใหม่ พร้อมทั้งใส่ดินใส่ปุ๋ย ในกระถางแขวนใหม่ นี่คือเคล็ดลับการดูแลเดฟเกล็ดปลา ง่ายๆครับ ปลูกเขาไว้แล้ว แค่ปีกว่าๆเขาก็จะโทรมครับ เถาเก่าก็ต้องตัดทิ้ง ให้ได้เถาใหม่ ที่ดูสดใสพร้อมกับเพิ่มปุ๋ยครับ ไนโตรเจนสูงๆหน่อยนึงให้เข้าไป แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวผสมดินหน่อยนึงแค่นี้ก็งามแล้วนะครับ ไม้เดฟเกล็ดปลา ไม้ประดับสวยๆฟอกอากาศได้ด้วย ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน วันนี้นำเสนอเรื่องการดูแลปรับปรุง กระถางแขวนเดฟเกล็ดปลา ใส่ปุ๋ย แต่งกระถางให้เข้าใหม่ เรียบร้อยครับ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านก็จะนำมาฝากครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ